นกแก้ว ที่ฝากไปอธิบายไปแล้วมันไม่มีสัญญาณ อุ้ยจระเข้ โอ้ย อันนี้ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ อะไรคะ ไม่ใช่ เป็ด
ตื่นเช้าครับ พ่อกับแม่ไปร้องเพลงมาพอดีนะครับก็เลยมากวนเพิ่นปกติเพิ่นสิตื่นช่วงประมาณตี 5นี่แหละครับ แต่ว่ามาถึงตั้งแต่ตี 4นะฮะน้องพลอยไม่ค่อยนอนน้องพลอยจะเป็นคนไม่ค่อยนอนแต่ว่าน้องเพชรจะเป็นคนขี้เซา ก็จะนอน นะครับน้องเพชรเพิ่นก็สินอน
เนาะ
แต่ก็ตื่นมาบ่งอแงเลยวันนี้สดใสนอนเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มไหมคะ
อุ้ยพี่เจ้าพี่เจ้า
เต็มอิ่มไหมคะ
สิงโต
นอนเต็มอิ่มไหม วันนี้นอนเต็มอิ่มครับ นอนตั้งแต่กี่โมง สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานครับบอสขอบคุณครับผม
อะไร
เนี่ย
อูโอ้มันอูเออ
นี่วันครบรอบความแต่ง ครบรอบแต่งงานเราก็มาแจกความสดใส แต่งงาน1 ปีมีลูกแล้ว2ครับ แต่งงาน1 ปีมีลูกแล้ว2พร้อมหยอกเลยลูก ลูกพร้อมหยอกเลย อะไรอ่ะ ลิงคือกันบ่มันคือกันกับลิงเพชรลิงพลอยบ่
สองตัว
เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเศร้าๆเพิ่น โอ้ยไก่โจ้น ไก่แก้อันนี้ไก่แก้
มา พี่หมา
เอา
แพะ
แพะแบ้แบ้ แบ้ เออ อันนี้อะไรนี่นกกระยวง อันนี้ อีหยังนี่ ตุน ตุนมัน ตุน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา
เปิดเพลงได้ไหม
สุขสันต์วันครบรอบแต่งงาน เปิดได้แต่เขาจะปิดไอ้เสียง เอาเปิดเพลงเปิดเพลง เปิดเพลงมันจังได้ฟอนนะฮัลโหล ฮัลโหล เปิดเพลงมันจังได้ฟอนเนาะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสือ
เปิดอรดีแบนนั่นมันจังกันบ่มีลิขสิทธิ์ จิ้งจกร้องยังไงจิ้งจกร้องยังไง แมวร้องยังไงแมว แมว
ปลา พี่ปลา
ปลาอย่างคือปลาคือแค่แท้ ปลาแค่ ปลาแค่
เป็ด
กาบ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 เป็ดมันร้องกาบกาบ มันตื่นเต้น เอาเดี๋ยวฟัน
นี่นกอะไรนะพ่อ นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
สวยไหม สวยไหม ว้าย
แพะ แกะนี่แกะ จ๊ะเอ๋ ตื่นเช้าเลยลูกปกติเขาตื่นตี 5ครับ เมื่อวานก็ไปเดินสวนกับยากับย่ายเพิ่น มากรุงเทพไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่ากลางวัน พ่อกับแม่ก็นอน นั่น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  เอาเต้นเลยเต้นเลย เฮ้ย